เป็นเมนูเด็ดที่ขึ้นชื่อของเมืองโคราชใครผ่านไปผ่านมาไม่แวะแดกถือว่าพลาดอย่างแรง ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพอยู่กับผมอาตี๋แดกยับรายการกินเที่ยวแล้วก็เปรี้ยวเกมครับโอ้โหวันนี้ห่างหายกันไปนานไม่ได้ลงคลิปพอสมควรเลยทีเดียวคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าแต่ว่าผมเนี่ยจะบอกเลยว่าคิดฮอดอย่างแฮงที่หายไปเนี่ยด้วยธุระส่วนตัวเรื่องงานเรื่องการด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็จะพยายามทำคลิปลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามชมกันต่อไปแต่วันนี้ครับผมพามาเป็นเมนูเด็ดที่ขึ้นชื่อของเมืองโคราชใครผ่านไปผ่านมาไม่แวะแดกถือว่าพลาดอย่างแรงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชามเล็กหรือก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กสูตรโบราณสถานที่ตั้งนะครับบอกไว้ก่อนเลยคนในโคราชหรือคนที่จะมาเที่ยวโคราชเนี่ยไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้อยู่ทางมาวัดสารลอยที่บรรจุอัฐิคุณย่าโมของเราก็ยังไงจะเข้าไปวัดสารลอยก็ต้องผ่านแน่นอนครับผมเมนูเขามีมากมายหลากหลายเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะทำไปได้กี่ชามแล้วจะแดกอะไรกันไปบ้าง ไปดูเมนูกันเลยสำหรับการสั่งอาหารของเขานะครับเขาจะมีเป็นใบมาแบบนี้นะอ่าฮะให้เราติ๊กเอาว่าเราจะเอาอะไรบ้างผมชอบหมี่ขาว เขามีโปรโมชั่นอะไรนะคะ
มีสั่งครบสิบค่ะ จะได้เอสฟรีหนึ่งขวดแล้วก็
อ่าสั่งครบสิบถ้วยจะได้เอสฟรีหนึ่งขวดนะครับแล้วก็
เช็คอิน
เช็คอินได้เกี๊ยวกรอบหนึ่งถ้วยฟรีฟรีนะครับเนี่ยเห็นไหมร้านไหนใจสปอร์ตขนาดนี้บ้างโอ้โหแต่คาดว่าผมน่าจะได้ไปหนึ่งขวดแล้วนะสำหรับตอนนี้ครับมาเต็มโต๊ะแล้วอาจจะกระเถิบเตลิดไปฝั่งทางนู้นแต่ขอเคลียร์ฝั่งทางนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดูซิว่าวันนี้จะแดกหมดไปทั้งหมดกี่ถ้วยแต่ว่าเมื่อกี้ผมกินรองท้องไปแล้วนะเขาเอาส้มตำมาให้ชิมอร่อยใช้ได้หรือผมเป็นคนกินส้มตำรสนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะต้องบอกว่าปากใครปากมันใช้ได้ใช้ได้เขามีโครงการจะเปิดร้านส้มตำเพิ่มเขาก็เลยเอามาให้เอามาให้ชิม ผมสั่งไปเกี๊ยวกรอบหนึ่งแล้วก็มีขาวน้ำห้าแล้วก็มีแห้งสามวุ้นเส้นสามแล้วก็มีตีนไก่แล้วก็หมูลวกที่ผมกำลังแดกอยู่เนี่ยเป็นเกี๊ยวหมูเด้งก็เกี๊ยวหมูเด้งอ่ะสอง หมดไป เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรันกันเลยนะผมเนี่ยผ่านไปผ่านมามาแดกหลายรอบแล้วร้านเนี้ยแต่ว่าไม่ได้มาถ่ายสักทีก็เลยคุยกันว่าเออลองมาทำคอนเทนต์แบบดูที่ว่าจะแดกได้กี่ถ้วยแล้วก็มาถ่ายบอก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยว่ามีก๋วยเตี๋ยวชามเล็กตรงเนี้ยไม่ธรรมดา อือหือ บัดเถอะได้ เมื่อกี้น้องถามว่าผมไปกินร้านอื่นสังเกตผมต้องปรุงแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นรสที่ผมกินอยู่แล้วผมก็เลยไม่ไม่ต้องปรุงเขาปรุงมาเขาปรุงมาพอดีผมแล้วนะอืม แดกวุ้นเส้นกันบ้าง อืม อืม เดี๋ยวลองมีขาวแห้งบ้างจริงๆผมผมเป็นคนชอบกินหมี่ขาว พอเวลาอดอาหารตั้งใจจะไปแดกอะไรเยอะๆเนี่ยสรุปแม่งโอ้โหแดกได้นิดเดียวเพราะฉะนั้น พอเวลาผมจะไปกินอะไรหรือจะไปแดกอะไรที่แบบผมก็เลยจะกินอะไรเรียกน้ำย่อยมาก่อนนิดนึงเพื่อแบบไปกระตุ้นต่อมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแดกได้น้อย อืม อร่อยไม่ต้องปรุงว่ะ แต่ละรอบส่วนใหญ่นะสองคนด้วยนะแดกได้มากสุดคือยี่สิบสามชามเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้ผมจะทำลายสถิติตัวเองได้ไหมว่าถ้าผมจะกินจริงๆผมจะกินได้เท่าไหร่จะแดกได้เท่าไหร่ พอเวลากระเพาะมันขยายแล้วผมผมมีความรู้สึกว่าผมหิวมันเอาคืนไม่ได้มันก็ต้องกินเยอะตลอดเวลาแล้วผมเป็นคนอ้วนไวมาก เขาไม่ได้จ้างไปผมไปแดกไปกินในฐานะผู้ที่อยากกินคนหนึ่งเงินผมนี่มันคือสิ่งที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าอร่อยไม่อร่อยใช้ได้ไม่ใช้ได้อาจจะถูกใจผมแต่ไม่ถูกใจท่านหรืออาจจะถูกใจท่านแต่ก็ไม่ได้ถูกใจผมอะไรอย่างเงี้ยกินไม่เหมือนกันรสนิยมไม่เหมือนกัน มีคนถามว่าทั้งหมดเนี่ยผมแดกหมดไหมหมดมันยังไม่ทะลุเพดานผมหรอกขนาดเนี้ย อืม ผมจะลองกินแบบ คำเดียว หมดชาม เขาได้นะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาให้มากกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำ โอ้โหน้ำซุปเขา เฮ้ย สุดว่ะอืม ได้น้ำซุปแบบ หวานจริง เอ๊ะทำไมมีเสียงอะไรเดือดๆ อืม ก๋วยเตี๋ยวเซตแรกหมดไปแล้วก็ปกติเวลาผมมาคนเดียวนะผมก็แดกอยู่เท่านี้แล้วก็ พอรวมกันแล้วของของผมกับน้องผมจะได้ประมาณยี่สิบหน่อยๆไม่เกินยี่สิบสาม สั่งต่อกันเลยวุ้นเส้นห้ามีขาวห้าน้องครับ
ได้ เอฟ ซี เพิ่มอีกหนึ่งขวดนะคะ
ครับจะจุกกับน้ำเนี่ย
จะเป็นน้ำปั่นฟรีก็ได้นะคะลูกค้าจะเป็นพวกโอเลี้ยงเก๊กฮวยอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมเก๊กฮวยก็ได้อืม ได้นะโอเลี้ยงเก๊กฮวยแทนทะเบียนแทนได้แทนได้นี่ไงผมมีอาหารมาตัดกำลังผมอีกแล้วเนี่ยเนี่ยผมโดนตัดกำลังไปสองรอบแล้วนะ อืม อืมอืม ได้ บาทาไก่ผมชอบนะไม่ธรรมดา หลุดร่อนแบบ เปื่อย แดกให้มีความสุขไม่มีความสุขอย่าแดก แต่แล้วก็สลายไปเดี๋ยวขอปาดขอบล้อกันหนึ่งรอบ นี่ชุดสอง อืมได้อยู่นะผมไม่ผมไม่ฝืนกินผมได้กินแบบเอาที่ผมมีความสุขในเรื่อยๆผมพอก็พออะไรเงี้ย หืม ร้อน น้ำล้างคอ ปกติมากินสองคนอ่ะยี่สิบสามเพราะฉะนั้นปกติผมกินคนเดียวอยู่แล้วผมแดกไปประมาณ สิบสามสิบห้าเริ่มจะอืดๆแล้วล่ะได้กูอืด มันเริ่มเคี้ยวเมื่อยใช่เริ่มเมื่อยกราม น่าจะแตะเพดานอิ่ม ที่ตรงนี้แหละ ยี่สิบสองถ้วยกับถ้วยใหญ่เป็นเครื่องเคียงขลุกขลิกเป็นตีนเป็นหมูอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอีกสาม สามถึงสิบห้าถ้วยปกติกินคนเดียวสิบสามถึงสิบห้าถ้วย ต้องบอกว่าแน่นจริงก็ได้อยู่นะยี่สิบสองถ้วยกับชามใหญ่อีกสามอย่าลืมครับเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กทางมาวัดศาลาลอยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยรายการกินเที่ยวแล้วก็เปรี้ยวเกมอาตี๋แดกยับ อี พี นี้ก็ เดี๋ยวลากันไปก่อนไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าจะพาไปแดกที่ไหนบ๊ายบาย